ดีนะครับ ท่านผู้บริหารแล้วก็อาจารย์ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็ดีใจที่ได้มานำเสนอเรื่องราว ที่เป็นส่วนหนึ่งของ ประสบการณ์ชีวิตของตัวเอง เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในส่วนหนึ่งใน เรื่องที่ทำวิทยานิพนธ์ด้วย วันนี้จะจะเอามาส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับเพราะในหัวข้อผมเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-books อาจารย์อาจจะคุ้นเคยกับมันโดยที่ไม่รู้ตัว แต่มีคนถามว่าทำไมเราต้องมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ หนังสือ เหมือนช่วงนี้เหมือนเป็นอะไรก็จะมีแต่เรื่องหนังสือหนังสืออ่านหนังสือกันนะครับ เราพบว่าความสำคัญของการอ่านเนี่ยมีความสำคัญเยอะ เขาบอกว่าในสำสำนักงานสถิติแห่งชาติบอกว่า ในหนึ่งวันเนี่ย มีการนักเรียนมีการอ่านหนังสือนอกเวลาเรียนเนี่ยนอกเวลาเรียนนะครับสามสิบเก้านาทีต่อวัน สามสิบเก้านาทีต่อวัน แล้วหลังจากที่นักเรียนเนี่ยในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยจบการศึกษาไปแล้วเริ่มทำงานเนี่ย เปอร์เซ็นต์ในการอ่านหนังสือที่เกี่ยวข้องกับวิชาการเนี่ยจะลดลงตามช่วงอายุไปเรื่อยๆจนเหลือเพียงแค่ หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ในช่วงเวลาวัยกลางคน แล้วบอกว่าเด็กนักเรียนเนี่ยนะครับมีเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น ในการอ่านข่าวสารนะครับเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเขาอยู่ในวัยที่สามารถเรียนรู้จากการอ่านได้นะครับ ในประเด็นที่ผม พยายามนำเสนอก็คือว่า วัยเรียนเนี่ยนะครับเราพบว่าถึงแม้ว่าจะมีการอ่านเนี่ยเจ็ดสิบหกนาทีต่อวันเนี่ยแต่ก็ยังเทียบกับกลุ่มช่วงอายุต่างๆเนี่ยเราก็ยังพบว่า เด็กในวัยนี้ มีช่วงช่วงนาทีในการอ่านเนี่ยค่อนข้างต่ำหรือว่าต่ำกว่ากลุ่มวัยอื่นๆ จากการประเมินความสามารถ โอ เน็ต นะครับ พบว่าในวิชาภาษาอังกฤษเนี่ย คะแนนเต็มสามสิบหกคะแนนเนี่ย ทั้งประเทศเนี่ยเฉลี่ยแล้วได้ สิบสองจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของความสามารถในการอ่านวิชาภาษาอังกฤษ ส่วนภาษาไทยไม่ต้องพูดถึงเลยครับ สามจุดสาม คะแนนเนี่ยนะครับ เหลือเพียงแค่ สามจุดหนึ่งสอง คะแนนเท่านั้นเอง ความสามารถในการอ่าน แล้วปัญหาในการอ่านปัจจุบันเนี่ยนะครับจากที่เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยนะครับบวกกับ ในเรื่องราวของสื่อและนวัตกรรมที่มีบทบาทในชีวิตประจำวัน เขาบอกว่ามีการวิเคราะห์ว่า สำนักงานสถิติแห่งชาติพบว่า ในอุปกรณ์ประเภทโมบายนะครับไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตหรือว่าโทรศัพท์เนี่ย มีคนใช้เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับมากถึง สี่สิบเอ็ด ล้านคน สี่สิบเอ็ด ล้านคน แล้วก็รวมถึงเด็กนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยนะครับมีประสบการณ์ในการใช้ พวกอุปกรณ์ไร้สายเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นสีฟ้าคือเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วนะครับส่วนปี ห้าห้า นี่คือปี ห้าห้า นะครับเส้นสีแดงเพิ่มสูงขึ้นยังไม่ได้พูดถึงปีที่ผ่านมานะครับว่ามีจำนวนเท่าไหร่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนแบ่งทางการตลาดของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั่วโลกพบว่าอุปกรณ์ประเภท mobile นะครับแท็บเล็ต มีสัดส่วนแย่งชิงอุปกรณ์ทางการตลาดอื่นๆเยอะมากนะครับหรือแม้แต่โครงการแท็บเล็ตต่างๆนะครับเพิ่มมากขึ้น ปัญหาเหล่านี้นะครับเรากำลังค้นพบว่านอกจากเด็กมีปัญหาในการอ่านแล้ว สื่อเทคโนโลยีเนี่ยกลับมีมากขึ้น เด็กเวลาเปิด iPad หนึ่งอันนะครับหนึ่ง หนึ่งเครื่องเนี่ยนะครับแล้วเข้าไปยังเว็บไซต์ เด็กสามารถที่จะเข้าไปดูอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยที่เขาไม่สามารถที่จะกลั่นกรองเนื้อหา ไม่สามารถที่จะกลั่นกรอง จากประสบการณ์ที่ตัวเองมีอยู่แล้วหลายครั้งก็จะกลายเป็นการเสพติดแล้วก็เปิดในส่วนของเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้นในส่วนของนักเรียนเนี่ยจำเป็นต้องมีเรื่องของการอ่านประเภทหนึ่ง เราเรียกการอ่านประเภทนี้ว่าการอ่านแบบมีวิจารณญาณ เราจะช่วยให้เด็กมีรูปแบบของการอ่านอย่างมีวิจารณญาณได้ยังไง ในส่วนของการอ่านเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าทักษะการอ่านเป็นทักษะจำเป็นในการเรียนรู้ในภาษาต่างประเทศ และที่เป็นไฮไลท์ก็คือบอกว่าสตอฟเฟอร์บอกว่ากระบวนการสอนของครูส่งผลต่อประสบการณ์การเรียนรู้ในการอ่านของนักเรียน ทีนี้ ผมพยายามที่จะ search โปรแกรมในการสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด ที่มีอยู่บนโลกใบนี้เท่าที่หาได้ และทำการวิเคราะห์ดูว่าแต่ละ แอปพลิเคชันแต่ละ โปรแกรมเนี่ยสามารถสร้าง e-book หรือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ที่ เรียกว่ามีปฏิสัมพันธ์กับผู้เรียนเนี่ย ได้ด้วยโปรแกรมไหนบ้าง ก็มีอยู่โปรแกรมหนึ่งนะครับที่สามารถเกิดการโต้ตอบได้อย่างน่าสนใจก็คือ iBook Author นะครับซึ่งโปรแกรมนี้นะครับเราสามารถสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะครับจากเนื้อหาโดยด้วยการแค่ลากและวางครูสามารถสร้างแบบฝึกหัดต่างๆได้ หน้าตาที่จะออกมานะครับก็จะประมาณเป็นแบบนี้ นะครับผมจะเปิดให้ดู นะครับ หน้าตาของหนังสือก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะวางเนื้อหาต่างๆได้ แล้วเด็กก็สามารถดูบนอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็น iPad Android นะครับต่างๆได้ หรือแม้แต่ไม่ต้องมีแท็บเล็ต มีแค่คอมพิวเตอร์ก็สามารถดูได้นะครับ ในเนื้อหาก็จะสามารถบอกรูปแบบนะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับ แล้วก็สามารถวางภาพสามมิติ ต่างๆนะครับ เด็กก็สามารถดูนะครับ ซูมใหญ่ดู ขยายดูนะครับ จะหมุนดูก็ได้ก็แล้วแต่ ครูสามารถที่จะนำแหล่งเรียนรู้อื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ว่าจะเป็นเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยนะครับ เข้ามาวางไว้บน หนังสือได้นะครับ สามารถวางรูปภาพนะครับ แล้วก็อธิบายตามจุดต่างๆนะครับ วิธีการสร้างก็ง่ายแค่ลากแล้วก็วางเท่านั้น ซึ่งผมคงไม่สามารถพูดในรายละเอียดได้นะครับ แต่อยากจะแนะนำอาจารย์นะครับว่ามันสามารถที่จะสร้างประโยชน์ได้ หลากหลายทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีแหล่งเรียนรู้หนังสืออื่นๆอีก เยอะนะครับที่เราสามารถ search ค้นหาได้บนระบบออนไลน์ เนื้อหาก็จะเป็นในวิชาภาษา อังกฤษแล้วก็ภาษาไทยก็จะมีอยู่บ้างนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการทำโจทย์เล่นะครับ ก็จะมีทริคนะครับต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีพวกให้ลองให้นักเรียนได้ลองทำ แล้วก็มี self check นะครับ คือหนังสือทั่วไปเวลาอ่านแล้วอาจจะไม่นักเรียนอาจจะไม่สามารถที่จะตรวจสอบความเข้าใจของตัวเองได้ แต่การนำกระบวนการตรวจสอบหรือใส่ใส่แบบฝึกหัดไว้ในหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะทำให้นักเรียนเกิดกระบวนการคิดและก็วิเคราะห์ในขณะที่อ่านไปด้วยนะครับ โดยไม่จำเป็นที่จะต้องวางแบบทดสอบเนี่ยไว้ระหว่างไว้ท้ายหนังสืออย่างเดียว แต่ก็สามารถที่จะวางไว้ก่อนหน้านั้นได้ อันนี้คือบทบาทของครูที่ทำหน้าที่ผลิตหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ให้กับนักเรียน แต่ ในมุมมองอีกหลายมุมมองนะครับ ผมมีโอกาสได้ assign ให้นักเรียนในชั้นมัธยมปลายเนี่ยนะครับ สร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมา เราเปลี่ยนจากเดิมที่ให้นักเรียนสร้างรายงานเป็นเล่มๆเนี่ยลองรวบรวมเนื้อเนื้อหาข้อมูลต่างๆ แล้วกลายเป็นองค์ความรู้สักเรื่องหนึ่ง ให้หัวข้อไปที่แตกต่างกันนะครับ มีกลุ่มหนึ่งทำเรื่องเกี่ยวกับห้องเรียน เกี่ยวกับ Eco นะครับ เกี่ยวกับ Eco ก็แนวนี้นะครับ ก็จะ present นะครับ เนื้อหา ค้นหาข้อมูลต้องไปพยายาม search หาข้อมูลต่างๆ จากภายในโรงเรียนจากภายนอกโรงเรียน นี่คือหัวข้อที่หนึ่ง ในบางหัวข้อที่ยากๆหน่อย เช่น เราให้โจทย์ยากๆเช่น ชื่อเสียงของโรงเรียน นี่ครับหนังสือของเรา Presenter นะครับ magazine เล่มนี้ชื่อ Sigma ในเนื้อหาเล่มนี้พูดถึง Hall of Fame หรือว่าแล้วก็เรื่องของ Cross Culture การเรียนรู้เด็กนักเรียนครูต่างๆ ภายในโรงเรียนเดียวกัน ให้ให้โจทย์แค่นี้นะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะเอาความคิดรวบยอดมาสร้างเป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ได้ เขาพูดถึงเรื่องดนตรี ผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่า ดนตรีโรงเรียนเนี่ยนะครับ ในมุมมองของนักเรียนเนี่ยเขามองคุยกันยังไง นอกจากนั้นแล้วนะครับ ก็พูดถึงกิจกรรมของเด็กๆที่ทำกันหลังเลิกเรียน ถ้าใครอยู่ใต้อาคาร หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ช่วงเย็นๆ จะเห็น เด็กกลุ่มนี้นะครับ เล่นเหมือนการ์ด ผมก็ถามว่าทำไมทำหัวข้อนี้ เขาบอกว่าก็มันน่าสงสัยนี่ครับอาจารย์ อยู่ดีๆ หลังสามโมง ก็จะเจอแก๊งพวกนี้ นั่งเรียงแถวอยู่ใต้ตึก เราพยายามยืนดูแล้วก็ไม่เข้าใจเขาว่าเขาสนุกตรงไหน คือในฐานะพี่มหกไม่เข้าใจ เขาก็เลยไปสัมภาษณ์เด็กนักเรียน แล้วก็พยายามไปค้นหาว่า เอ๊ะ ในความเข้าใจในองค์กรของเราเนี่ย มีเราควรจะทำความเข้าใจกับเด็กกลุ่มนี้ ด้วยกิจกรรมหลังเลิกเรียน ก็เลยลองไปถามเขาดู ก็ออกมาเป็นเนื้อหาประมาณนี้ นะครับ พูดถึงเด็กเก่ง เด็กเนิร์ด เอ๊ะ มองยังไง เขาก็ไปสัมภาษณ์เด็กที่มีความสามารถเก่งๆนะครับ ในด้านต่างๆ ด้านกีฬา นะครับ นักเรียนก็จะพยายามใส่ความคิดเห็นของตัวเอง พร้อมกับบทสัมภาษณ์นี่ลงไป ใน Instagram ใครฮอตที่สุด ใครฮอตที่สุดนะครับ ก็พยายาม present นะครับให้เห็น คือพยายามมองให้เห็นรอบรอบรั้วโรงเรียน อันนี้เป็นเรื่องของผู้ปกครอง แล้วก็เรื่องของตัวของนักเรียนคนหนึ่ง เขาพยายามนำเสนอขึ้นมาให้เห็น จากบทเรียนตรงนี้ผมก็นั่งย้อนพนามพยายามผมก็ได้นั่งอ่านงานของนักเรียน ก็พบว่าจริงๆแล้วเด็กนักเรียนของเรามีความสามารถ แล้วก็สามารถที่จะ ทำ ผลิตผลงานเนี่ยที่เป็นในลักษณะที่สร้าง portfolio ให้กับตัวเองเนี่ยได้ดี แล้วสามารถสะท้อนมุมมอง ที่มีความคิดสร้างสรรค์เนี่ยได้อย่างมหัศจรรย์ เมื่อตอนแรกผม present หนังสือที่ครูเป็นคนสร้าง นี่คือหนังสือที่นักเรียนเป็นคนสร้าง ที่สามารถถ่ายทอดได้ความรู้สึก ของนักเรียนเอง กลับมาอีกนิดนึงนะครับ อีบุ๊กประเภทสุดท้าย เรามีเว็บโรงเรียนแล้วเราก็มี บทเรียนออนไลน์ ผมผมปริ้นบทเรียนออนไลน์นะครับ จากเว็บไซต์ขึ้นมานะครับ เป็นวิชาคณิตศาสตร์ ผมจะเปิดให้ดูนะครับ กดอะไรครับ Camera โอเค นี่คือหนังสือนะครับอ่านี่คือใบใบงานบน บทเรียนออนไลน์ในวิชาคณิตศาสตร์ แล้วก็มีวิชาอื่นอีกด้วย ผมลองปริ้นออกมานะครับ อันนี้เป็นการสอนเรื่อง คู่อันดับ ผมเข้าใจว่านักเรียนเนี่ยนะครับ ถ้าปริ้นออกมาก็คงจะได้ใบงานออกมา แต่เราจะมีวิธีการที่จะทำให้มันดูเป็นอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้นยังไง ในปัจจุบันเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับ e-book เนี่ยเราเรียกว่า augmented reality หรือว่าการ จำภาพ แล้วแปลงเปลี่ยนภาพให้กลายเป็นอะไรก็ได้ ถ้าสมมติวันหนึ่งผมบอกนักเรียนว่า อ่านักเรียนในหน้าที่สองรูปนี้ ถ้านักเรียนเอากล้อง หรือว่าเอาโทรศัพท์มือถือนักเรียน มาส่องดู นักเรียนก็จะพบบางอย่าง ผมก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ โปรโมท จากนั้นนะครับผมก็เปิดโปรแกรมนะครับ แล้วผมก็เอามือถือเนี่ยนะครับส่องไปที่ภาพ อ่ะเอาใหม่นะครับ โอเค อันนี้มือถือนะครับ อ่า ส่องไปที่ภาพนะครับปุ๊บ มันจะกลายเป็นวิดีโอที่บันทึกเอาไว้ เมื่อ double click นะครับ ผมก็จะได้เนื้อหาการสอนเรื่องของคู่อันดับที่บันทึกเอาไว้ เราปริ้นสีแผ่นละหกบาทใช่ไหมครับ เรามีขาวดำ เรามีเทคโนโลยี นักเรียนก็สามารถที่จะใช้งานได้ หลัง หลังเลิกเรียนแล้วนะครับ เราสามารถแปลเปลี่ยนงานที่มีอยู่แล้ว โดยไม่ได้สร้างภาระงานเดิมมากนักนะครับ และแอปพลิเคชันทั้งหมดที่มานำเสนอเนี่ยก็ฟรีนะครับ อาจารย์สามารถ คุยกันได้หลังไมค์นะว่าสามารถที่จะใช้เทคโนโลยีดังกล่าวนี้ได้ยังไงบ้าง ไม่ว่าจะเป็นหนังสือจริง หรือว่าเป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ บทบาทของมันมีเป้าหมายเหมือนกันก็คือพัฒนานักเรียน แต่การต่อสู้แย่งชิงความสนใจของนักเรียนให้อยู่ที่เนื้อหาที่อ่าน เป็นสิ่งที่เรายังคงต้องสู้รบกันต่อไป และเราก็เชื่อว่า นักเรียนจะมี ความสามารถในการอ่านที่มีวิจารณญาณมากขึ้นผ่านประสบการณ์การสอนของครู ขอบคุณมากครับ